ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวเชิงลึกของ Mercedes-Benz S-Class 2026 ที่สุดแห่งความหรูหราและนวัตกรรม S-Class 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ได้รับการปรับแต่งอย่างประณีต กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ขยายลงสู่กันชนหน้า โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดลวดลายสามแฉกที่เป็นเอกลักษณ์ ด้านหลังได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูเพรียวบางขึ้น ไฟท้ายที่ทันสมัยและท่อไอเสียที่ออกแบบให้กลมกลืน ยังคงความสง่างามตามแบบฉบับของ S-Class ภายในห้องโดยสารมอบความหรูหราเหนือระดับ ไฮไลท์สำคัญคือ Hyperscreen แผงกระจกขนาดใหญ่ที่รวมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ การควบคุมรถและระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารเข้าไว้ด้วยกัน เบาะหนังสุดหรูระบบไฟ ambient light ที่ปรับแต่งได้และวัสดุที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน สร้างบรรยากาศแห่งความสะดวกสบายและความหรูหรา ใต้ฝากระโปรงหน้า S-Class มีตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลายรุ่น S500 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ 3.0 ลิตร 6 สูบเรียงให้กำลัง 442 แรงม้า และแรงบิด 413 ปอนด์ฟุต ส่วนรุ่น S580 ใช้เครื่องยนต์ V8 เทอร์โบคู่ 4.0 ลิตร ให้กำลัง 496 แรงม้า แม้จะมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแต่ S-Class ยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันได้อย่างน่าพอใจ โดย S500 มีอัตราการใช้เชื้อเพลิงประมาณ 6-8 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่นย่อยของ S-Class ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย S500 มอบความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความหรูหรา S580 เพิ่มความแรงและออปชันที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ส่วนรุ่น AMG S63 e-Performance ให้กำลังถึง 791 แรงม้าสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงสูงสุด ราคาของ S-Class 2026 แตกต่างกันไปตามรุ่นและตลาดสำหรับในปากีสถานราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 80 ล้านรูปี โดยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามอัตราแลกเปลี่ยน